SCP-019 ดูเหมือนจะเป็นแจกันขนาดใหญ่ที่ทำมาจากเซรามิก ปากแจกันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.8 เมตรและสูง 2.4 เมตร รูปแบบและลวดลายของมันบ่งบอกว่าถูกสร้างขึ้นตามแบบกรีซโบราณ การสรุปหาอายุของมันยังคงเป็นไปไม่ได้ การทำให้พื้นผิวของวัตถุแตกหรือร้าวก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน หากวิธีที่จะทำลาย SCP-019 ถูกค้นพบมันจะต้องถูกทำลายไปกับผลกระทบของมันโดยที่ไม่ต้องมีการลังเล จะมีสัตว์ประหลาดจะโผล่ขึ้นมาจาก SCP-019 เป็นระยะระยะ กลุ่มของสัตว์ประหลาดเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันว่าเป็น SCP-019-2 สัตว์ประหลาดพวกนี้มีความแตกต่างกันในแต่ละตัว แต่พวกมันมักจะมีขนาดเล็ก และมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ แม้ว่าบางครั้งอาจมีลักษณะของสัตว์ และพวกมันมีความดุร้ายเป็นอย่างมาก พวกมันมักจะใช้ฟันหรือกรงเล็บในการจู่โจม แม้ว่าพวกมันจะอ่อนแอ และยังติดไฟง่าย แต่ถึงยังไงพวกมันก็ยังคงเป็นภัยคุกคาม หากมีจำนวนมาก เมื่อวัตถุถูกเก็บไว้ในอุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส พวกมันทั้งหมดจะหยุดจะมีตัวที่โผล่ออกมาจาก SCP-019 ในอัตรา1ตัวต่อชั่วโมงลักษณะต่อไปนี้เป็นที่รู้กันว่าจะมีผลกระทบต่อการปรากฏตัวของ SCP-019-2 ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ